สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรที่ตอนนี้สถานการณ์ก็อาจจะทางฝั่งของเขมรนะครับถ้ามองจากทางฝั่งนั้นก็คืออาจจะดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆเศรษฐกิจของเขมรเนี่ยต้องพึ่งเราเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าการเกษตรก็ต้องส่งก็คือต้องส่งมาไทยพอไทยปิดด่านปุ๊บเดือดร้อนเลยทันทีนะครับขณะเดียวกันไทยก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนจากตรงนี้บ้างเหมือนกันแต่กรณีสินค้านะครับอย่างที่เราทราบคือสินค้าของเรายังมีการส่งไปทางฝั่งกัมพูชาอยู่อาจจะเป็นของเจ้าใหญ่ๆเพียงแต่ว่าการค้าชายแดนอาจจะต้องปรับตัวผมเชื่อว่าเราเนี่ยมีทางออกเพราะว่ารัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยโอ้โหถือว่าทำงานเก่งมากๆยิ่งพวกการส่งออกหรืออะไรที่เราจะต้องพึ่งพาสหรัฐเนี่ยเพราะสหรัฐรับจากเราไปเยอะเราก็หาประเทศต่างๆมาแทนซึ่งจริงๆแล้วน่าจะแทนได้พอดีหรืออาจจะได้ได้เกินคาดก็ได้นะครับผมเยอะแยะเรารวมไปถึงเรื่องของแรงงานที่เราก็ลดการพึ่งพิง ทางแรงงานเขมรเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้อาจจะยังมีอาจจะยังมีบางบางส่วนนะครับที่ยังหาไม่ครบก็คืออาจจะยังต้องหาเพิ่มแต่ว่าเรามีของเมียนมาที่เข้ามาและล่าสุดเนี่ยแรงงานลาวเข้าเข้ามาเป็นแสนเลยนะครับมาก็คือทดแทนตำแหน่งงานว่างที่ทางเขมรเคยทำไว้เรียกว่าตอนนี้ทำให้เขมรนี่โอดควรเลย <laughs> มีการบอกว่าทำไมไม่ปรึกษากันพูดง่ายว่าเขาก็ค่อนข้างโมโหแล้วก็พานไปว่าลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าลาวเนี่ยอย่ามายุ่งเรื่องนี้เพราะว่าจะมีกลุ่มพวก content creator หรืออินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ ช่วยไทยแหละเข้าข้างไทยแล้วก็ไปว่าว่าทางฝั่งเขมรเช่นกันทำให้ทางฝั่งเขมรเขาก็ไม่พอใจนะครับว่าไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องของไทยกับเขมรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มันก็เป็น เรื่องที่เขากระทบกระทั่งกันเพราะว่าคนเขมรก็ไม่ชอบลาวกรณีที่มาแย่งงานตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าพานหรือไม่ แต่อย่างที่เราทราบนะครับกรณีที่เขมรชอบเคลมแล้วก็ชอบใส่ร้ายไทยอะไรต่างๆเนี่ย คนในอาเซียนก็ไม่พอใจอย่างเวียดนามก็มีออกมาพูดนะครับหรือทางฝั่งของลาวเนี่ยก็ออกมาปกป้องเราเช่นกันจริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวเนี่ย มันก็อาจจะดูไม่ได้ดีอย่างนั้นไม่ใช่เหมือนว่าเป็นพี่น้องกันหรอกเพราะว่าคนลาวก็อาจจะคาใจในบางส่วนหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ความขัดแย้งที่มันมีอยู่ประมาณหนึ่งไม่ได้มากมายถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับคนลาวเนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่กันคุยกันง่ายดังนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะเข้าข้างฝั่งไทย แต่จริงๆแล้วเรื่องที่คนลาวมักจะมาพูดเรื่องนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดนะครับคือคนลาวเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเขมรว่าเป็นแบบนี้แหละอย่างนี้แหละอ่าซึ่งเขมรตอนนั้นก็ไม่ได้เชิงว่าเดือดร้อนอะไรก็ยังว่าคนไทยอยู่ อ่าก็คือเขมรก็ว่าไทยไทยก็ว่าเขมรแล้วก็คนลาวเนี่ยก็ช่วยปกป้องช่วยว่าทางเขมรเช่นกันมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสืบเนื่องจากตอนนี้แรงงานลาว <laughs> ก็เข้ามาแย่งแรงงานเขมรเข้ามาแย่งงานจากแรงงานเขมรเป็นที่เรียบร้อยก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่พอใจโกรธมีอารมณ์ค้างนะครับมีการไลฟ์ว่าสวนกันไปมาเลยทีเดียวว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยในระยะเวลาประมาณห้าปีเนี่ยเชื่อว่าอันนี้ผมผมมองนะครับว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่แรงงานเขมรน่าจะเข้าไทยลำบากแล้วล่ะไม่ไม่น่าจะมีหรือต้องพยายามลักลอบ แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับถ้าหากแรงงานเขมรตกงานแล้วจะมีงานทำหรือเปล่านี่เลยครับมาเลเซีย โดยนายอันวาอิบราฮิมเขาประกาศนะครับว่าจะรับแรงงานเขมรเข้าไปทำงานในประเทศเรียกว่างานนี้คนมาเลเซียอาจจะงานเข้าก็ได้เพราะว่าจริงๆคนเขมรเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความไม่มีระเบียบวินัยอยู่แล้วแต่ว่าแรงงานเขมรส่วนใหญ่อาจจะไม่อยากไปก็ได้นะครับเพราะว่าการเดินทางก็ดูค่อนข้างไกลแล้วข่าวแว่วมาว่าค่าจ้างที่ได้น้อยกว่าที่ทางทางประเทศไทยให้เขาก็เลยพูดประมาณว่าโอ้ยไปมาเลเซียแล้วได้น้อยไม่ไปหรอกไปไทยดีกว่า <laughs> ตกลงก็ยังอยากจะไปไทยแต่ว่าก็ว่าคนไทยขนาดนี้คือผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าอาจจะมีกลุ่มโซเชียลเขมรที่ว่าคนไทยตลอดว่าว่าว่าแล้วก็มีบางคนไลฟ์สดว่าว่าว่าตลอดแต่ก็ยังอยากกลับมาอยากมาทำงานที่ประเทศไทยมันดูย้อนแย้งมากๆนะครับแล้วคุณทำอย่างเงี้ยสร้างสร้างรอยร้าวเรื่อยๆสร้างรอยร้าวเรื่อยๆเนี่ยเราคิดเหรือว่าคนไทยเนี่ยจะรู้สึกดีก็ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเออโซเชียลของเขาออกมาเคลื่อนไหวว่าเอ้ย ขอโทษนะหรือว่าอะไรนะต่างๆหรือเลิกเคมหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์มันน่าจะดีขึ้นแบบนี้มันก็น่าที่จะรับไว้หน่อยแต่ว่ามันยิ่งมีรอยร้าวมากขึ้นมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ